ตอบซะหายสงสัย ทำไมยังไม่มีลูกหลังแต่งงานมา 2 ปี แก้วจริญญาเผยชีวิตหลังแต่งงาน เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เข้าพิธีวิวาห์กันไปเมื่อ 11 ธันวาคม 2563 สำหรับคู่ของแก้วจริญญาและโทนี่รากแก่น โดยงานวิวาห์ของทั้งคู่นั้นจัดขึ้นที่ The Elite Club House อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ท่ามกลางการแสดงความยินดีของครอบครัวและเพื่อนๆมากมาย หลังจากที่ทั้งคู่นั้นแต่งงานแล้ว บอกเลยว่าก็พากันเที่ยวแบบจัดเต็ม อยากทำอะไรก็ทำ ทั้งขึ้นเหนือล่องใต้ เที่ยวทั้งในและต่างประเทศ โดยล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา 3 ตุลาคม 2022 แก้วได้ไปออกงานอีเวนต์ พร้อมทั้งเผยถึงชีวิตหลังแต่งงานและเรื่องการมีลูกว่า เรื่องมีทายาทนั้นยังไม่คิดว่าจะมี หากจะมีคงต้องรอให้พร้อมกว่านี้ก่อน เงินส่วนใหญ่ในตอนนี้ไปลงกับบ้านที่จังหวัดนครปฐม บ้านที่เขาใหญ่ขายไปแล้ว และหวังว่าบ้านจะสร้างเสร็จภายในปีนี้